ปัญหาจากแหล่งท่องเที่ยวทางภาคเหนือ ภาคเหนือประกอบด้วยพื้นที่ป่าไม้และเขาสูงเป็นจำนวนมาก การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติจึงเป็นที่ได้รับความนิยมสูง ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นจากแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ โดยหลักแล้วจะประกอบด้วย ปัญหาด้านที่พักอาศัย บ้านพัก รีสอร์ท ที่รุกล้ำพื้นที่ป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวน อุทยานแห่งชาติ หรือพื้นที่ป่าโดยทั่วไป การอนุรักษ์พื้นที่ป่าเหล่านี้ไว้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือการดำรงชีวิตของมนุษย์ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากป่าไม้ถ้าหากถูกทำลายจนลดลงเหลือเพียงส่วนน้อยแล้ว จะเกิดผลกระทบที่ติดตามมาในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ซึ่งผลกระทบเหล่านี้จะเกี่ยวโยงซึ่งกันและกัน ปัญหาพื้นฐานหลาย ๆ ประการ เกิดจากมูลเหตุอันเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียภาวะสมดุลตามธรรมชาติ และอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้น คือปัญหาเรื่องของขยะ โดยเฉพาะขยะพลาสติก ซึ่งเป็นวัสดุที่ถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวาง แต่เป็นอันตรายและเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม พลาสติกถูกนำเข้ามาในบริเวณแหล่งท่องเที่ยว และถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ป่า จนทำให้เกิดขยะเป็นพิษ และอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าในบริเวณนั้นได้
ภาคกลางโดยส่วนมากจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทำให้มีทรัพยากรดิน ป่าไม้ และแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ปัญหาที่ตามมาคือ บางที่มีการลักลอบท่องเที่ยวแบบไม่ได้ขออนุญาต และไม่มีการศึกษาสภาพแวดล้อมของสิ่งแวดล้อมเดิมมาก่อน ทำให้เป็นการเข้าไปรุกรานพื้นที่ที่อยู่อาศัยเดิมของสัตว์ป่า จนทำให้เกิดอันตรายกับตัวเองที่อาจถูกทำร้าย หรือหลงทางและกระทบต่อสัตว์ที่อาจตื่นตกใจ หลงฝูง หรืออย่างแย่ที่สุดคือ คนเข้าไปรุกรานที่อยู่อาศัยและแหล่งหากินของสัตว์ ก่อสิ่งปลูกสร้าง อาคาร ทำรีสอร์ท อย่างที่เห็นได้บ่อยๆ เช่นการบุกรุกต้นน้ำ อาจทำให้แหล่งน้ำสกปรก ทำให้สัตว์ที่อาศัยปลายน้ำเกิดอันตรายจากสารพิษ ยังมีเรื่องการทิ้งขยะในพื้นที่ป่า จนสัตว์ป่าเผลอกินจนเกิดอันตราย การให้อาหารสัตว์ป่าจนเกิดการเสียสมดุลในระบบนิเวศ ทั้งนี้ ยังมีเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบผิดๆ เช่น การปลูกป่าโดยนำต้นไม้ต่างถิ่น มาปลูกทำให้ผืนป่าเสียสมดุล เพราะถูกพืชต่างถิ่นรุกรานจากความประสงค์ดีแต่ศึกษาไม่เพียงพอก่อนทำของมนุษย์นั่นเอง
ปัญหาสำคัญจากแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน มีดังนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี และเชื้อชาติ ทำให้เป็นอีกที่หนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย เรามาดูผลกระทบกันเลยค่ะ ประการแรกคือ มีภาวะน้ำเสีย น้ำขัง การจัดการขยะที่ไม่ดี ทำให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้น อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสัตว์และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รอบๆ ต่อมาแหล่งท่องเที่ยวบางพื้นที่ได้บุกรุกพื้นที่เกษตรกรรม หรือพื้นที่ประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นการบุกรุกที่ผิดกฎหมาย หรือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ทำให้พื้นที่บริเวณรอบๆ หรือเจ้าของพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน ต่อมาเป็นการจราจรที่ติดขัด โดยเฉพาะในเมือง ทำให้เกิดความวุ่นวายบนท้องถนน ทำให้เป็นการเพิ่มภาระบนท้องถนนสำหรับบุคคลที่สัญจรบริเวณนั้น อย่างไรก็ตาม หากมีการจัดสรรของระบบที่ดี และประชาสัมพันธ์ที่ดี จะทำให้ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นผลดีมากขึ้น ถือเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับการท่องเที่ยวค่ะ
ภาคใต้ของไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู ล้อมรอบด้วยทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก และอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก ภาคใต้นี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย รวมทั้งชายหาดที่ขาวละเอียด และเกาะน้อยใหญ่มากมายที่เรียงรายอยู่ทั้งสองด้าน ทรัพยากรใต้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปะการัง สัตว์ทะเลและภูมิทัศน์ยังเป็นที่น่าหลงใหลและเยี่ยมชมอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ผลกระทบจากการท่องเที่ยวส่งผลต่อสถานที่ท่องเที่ยวหลายประการดังนี้ หนึ่ง ปัญหาขยะบนชายหาด เป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ในบริเวณหาดจะพบว่ามีขยะต่างๆอย่างพลาสติก ขวด กระดาษ เป็นจำนวนมาก ส่งผลทำให้ทัศนียภาพขาดความสวยงาม และอาจทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดตายได้ เช่นเต่าทะเล เนื่องจากกินขยะที่คิดว่าเป็นอาหารเข้าไป สอง การก่อสร้างต่างๆบนชายฝั่ง ในการก่อสร้างอาคารสถานที่หรือสร้างถนน จะต้องมีการเปิดหน้าดินขึ้นในขั้นตอนการก่อสร้าง ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการชะล้างหน้าดินในบริเวณดังกล่าว ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดในแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สำคัญของประเทศไทย ทำให้เกิดผลเสียหลายประการต่อสิ่งแวดล้อม ตะกอนจากการชะล้างจะไหลลงสู่ทะเล ทำให้น้ำทะเลบริเวณนั้นขุ่นจากสารแขวนลอยที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้น้ำทะเลไม่สวยงาม อีกทั้งในด้านระบบนิเวศ การที่มีตะกอนแขวนลอยอยู่มาก ทำให้ปริมาณแสงส่องถึงใต้น้ำลดลง ปริมาณแพลงก์ตอนพืชลดลง เนื่องจากแสงไม่เพียงพอ เมื่อแพลงก์ตอนพืชตายลง ทำให้เกิดปัญหาคุณภาพน้ำตามมา โดยปัญหาที่เกิดขึ้นจากการตายของแพลงก์ตอนทำให้น้ำขาดออกซิเจน และส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในบริเวณแหล่งท่องเที่ยว เช่น ปลา เป็นต้น สาม การแล่นเรือ การจอดเรือในพื้นที่ท่องเที่ยวในบางพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยว ได้มีการจอดเรือหรือแล่นเรือผ่านเข้าไป แล้วส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การที่มีเรือวิ่งเข้าออกบ่อยครั้ง ทำให้รบกวนสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้น และในการจอดเรืออาจทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตถูกทำลาย เช่น การทอดสมอในแนวปะการังหรือแนวหญ้าทะเล เป็นต้น ในการท่องเที่ยวย่อมเกิดของเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ของเสียจากห้องส้วมเรือนำเที่ยว หรือปัญหาสารเคมีและคราบน้ำมันจากเรือ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เช่น สารเคมีหรือคราบน้ำมัน ส่งผลต่อระบบนิเวศในทะเล ทั้งแนวปะการัง หญ้าทะเล หรือเป็นพิษตกค้างในสิ่งมีชีวิต อีกทั้งยังส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศโดยสารอาหารจะทำให้เกิด eutrophication ในระบบนิเวศ และอาจเป็นแหล่งเชื้อโรคต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย